รอบได้ปั๊บเนี่ยเขาจะเปิดพิษตรงเนี้ยเปิดปั๊บก็ยกตัว พอมันเดินหน้าเนี่ยมันจะรอบมันจะลดลง มันก็จะต้องรอบได้เขาก็จะงัดขึ้นไปเรื่อยๆถ้ารอบได้นะ ตัวจอกนี่อยู่แกนยาวนี้แล้วก็มาตรงนี้มาถ่ายกำลัง มันจะได้รอบพอดี เปิดขึ้นก็เหมือนฮอเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
จากตอนนี้มันจะบังคับ
พอดีฮะพอดีมันเป็นตัวบิด ให้เบรก ไปซ้ายไปขวา ไอ้ตัวนี้ยกตัว เนี่ยฮะเนี่ยไปได้ทุกทิศเลย พอไปได้ทิศไอ้นี่ไปซ้ายไปขวา เอียงมาขวาประมาณนี้เอียงมาซ้าย
ซึ่งมันน่าจะเครื่องได้
คือเวลารอบได้เนี่ยรอบจัดเนี่ยมันจะอยู่กับที่ก็ได้ฮะอย่างเงี้ย
ขอให้เครื่องไม่ดับ
ขอให้เครื่องไม่ดับนะฮะมันจะอยู่กับที่ก็ได้แต่เวลาเราเดินทางไอ้เนี้ยทำงานอยู่เนี่ยมันจะบิด ปั๊บปะทะลงมันยกไปละ ยก
มีวิทยุบังคับไหม
มีครับ อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยลูก
เพื่อนไอ้ ที่เรียนจากคนด้วยกัน
เป็นร่าง
องอ่าง
เดี๋ยว
อ๋อเนี่ยแหละ
วันนี้เขา บิ๊กแอ๊ดพาเที่ยวมาทำกิจกรรมโปรโมทผมนะอันนี้อยู่ YouTube 4ช่องเนาะ เอามาแนะนำสถานที่
คุยคุย กี่วันอ่าน
กิจกรรมขออนุญาตขายอาหาร ก็ในนามสวนลุงอ๊อดทะเลวิวนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านแขกผู้มีเกียรติคุณโย จากอุบลนะฮะพร้อมญาติ ญาติได้มาอุดหนุน ร้าน ที่สวนลุงอ๊อดทะเลวิวเป็นที่ระลึกนะครับเป็นพระนะครับสมเด็จองค์ใหญ่ๆ
นี่นะครับขออีกภาพนึงครับ มันดูเก่าอะไรนิดนึงแล้ว
ขอบคุณ
ตอนนี้เป็นดาราของผมแล้ว
ขอบคุณมากค่ะแล้วจะกลับมาเที่ยวอีกค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ